สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ เข้าสู่ช่อง Dollar Boyz Thailand นะครับ พบกับผมโจ้เช่นเคยนะครับ คืนนี้นะครับก็เป็นคืนสุดท้ายนะครับของการกักตัวของผมแล้วแหละนะครับ คืนนี้เป็นคืนที่ 14 แล้วนะครับ วันพรุ่งนี้ตอนเช้าเนี่ยผมก็จะได้ออกจากการกักตัวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยผมก็ต้อง เก็บข้าวเก็บของนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะโทรขึ้นมาตามนะครับ จะโทรขึ้นมาเรียกให้ลงไป ชั้นล่างนะครับ เพื่อที่จะไปจัดการเรื่องของเอกสารนะครับ เพราะว่าเขาจะมีการออกเอกสารให้ด้วยนะครับ เป็น หนังสือรับรองนะครับ เป็นใบเหมือนกับว่าเหมือนเป็นใบ certificate นะครับว่า เราได้ผ่านการกักตัวครบ 14 วันแล้วนะครับ แล้วก็ผ่านการตรวจ Covid-19 แล้วเนี่ยครบ 3 ครั้งนะครับ แล้วก็จะมีเป็นแจ้งผลนะครับว่าผลการตรวจทั้ง 3 ครั้งเนี่ย ก็ออกมาเป็น negative นะครับ ก็คือไม่พบ เชื้อ Covid-19 นั่นเองนะครับ เขาก็จะออกเป็นหนังสือรับรองนะครับ ออกเป็นใบรับรอง เป็นใบ certificate ให้นะครับสำหรับคนที่เข้ามากักตัวครบ 14 วันแล้วทุกคนนะครับ ก็จะแจกให้ทุกคนในวันพรุ่งนี้นะครับ ตอนเช้า นะฮะ แล้วก็ สำหรับคนที่มากักตัวเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับที่ จะต้องเดินทางกลับนะครับ ก็กลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่แจ้งความประสงค์ไว้นะครับว่าต้องการกลับกับ รถที่ทางราชการเนี่ยจัดหาไว้ให้นะครับ เขาก็จะมีรถบริการนะครับ พาคนที่ กักตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับไปส่งตาม พื้นที่ต่างๆนะครับเขาก็จะมีกำหนดจุดเอาไว้นะครับ เท่าที่ผมทราบมาก็รู้สึกว่ารถเนี่ยเขาจะไปส่งให้ที่ศาลากลางนะครับจังหวัดนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเขามีไป ที่ไหนบ้างนะครับ สำหรับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็เป็นกลุ่มที่ มีญาตินะครับ หรือว่ามีครอบครัวเนี่ยมารับ นะฮะเรื่องของรายละเอียดก็จะเหมือนกันครับ เพียงแต่ว่า ก็จะ แยกย้ายกันไปแบบแล้วแต่สะดวกนะครับ มาถึงวันนี้นะครับ มาถึงวันที่ กักตัวเป็นวันสุดท้ายเป็นคืนสุดท้ายเนี่ย ผมก็มานั่งคิดว่า จะทำคลิปอะไรดีอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่าอยู่มาหลายวันนะครับ2 สัปดาห์เนี่ย2 วีค14 วันเนี่ยก็โหนั่งนั่งนอนนอนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ค่อนข้างที่จะเบื่อนะครับ ผมก็มีถ่ายคลิปเล่นบ้างนะครับ แล้วก็ ก็พอดีว่าช่วงนี้ผมเห็นว่ามันมีข่าวนะครับที่เมืองไทยนี่แหละนะครับว่ามันมีการรณรงค์เรื่องการฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็ มีคนโน้นคนนี้ไปฉีดวัคซีน นะครับมีดราม่าบ้างเอามาพูดกันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับแล้วก็ อาจจะมีคนบางกลุ่มที่ ยังไงอ่ะเรียกว่าอาจจะไม่ได้พอใจกับการบริหารจัดการของหน่วยงานของรัฐบาลมากนักนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของวัคซีนนะครับ ก็มีบางกลุ่มที่อยากจะได้วัคซีน นอกเหนือจากที่ทางรัฐบาลจัดไว้ให้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับมันก็ต่างคนต่างความคิดนะครับต่างความรู้สึกอันนี้ผมก็คิดว่าสิทธิ์ของใครก็คือของมันนะครับอันนี้มันห้ามกันไม่ได้นะครับ ก็ไอ้ที่ผมจะมาพูดคลิปนี้นะครับผมอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวมากกว่านะครับก็คือผมเนี่ยบินกลับมาจากอเมริกานะครับซึ่งก่อนที่ผมจะเดินทางกลับมาที่เมืองไทยเนี่ยผมก็มีการฉีดวัคซีนมาครบเรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง2โดสนะครับ ซึ่ง ที่อเมริกานะครับ วัคซีนที่เขาฉีดให้กับประชาชน ที่อเมริกาเนี่ยเขาจะมีวัคซีนอยู่3ชนิดด้วยกันนะครับ1ก็คือของ Pfizer นะครับ2ก็คือโมเดอร์นาแล้วก็3ก็คือ Johnson & Johnson นะครับของอเมริกาก็จะมีวัคซีน3ชนิดนี้นะครับที่ฉีดให้กับ ประชากรนะครับในแต่ละรัฐในแต่ละพื้นที่อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะได้ฉีดของอะไรนะครับส่วนตัวของผมนะครับ ผมอยู่ที่ไมอามี่ที่ฟลอริดานะครับแล้วก็ในพื้นที่ที่ผมเข้าไปลงทะเบียนนะครับรับการฉีดวัคซีนเนี่ยของผมได้ฉีดเป็นวัคซีนของ Pfizer นะครับ หลังจากที่ผมได้รับวัคซีนแล้วนะครับคือผมฉีด2เข็มนะครับเมื่อเดือนที่แล้วก็คือเดือนเมษายนนะครับเข็มแรกเนี่ยผมฉีดเมื่อวันที่8เมษายนนะครับเป็นเข็มแรกนะครับแล้วก็เข็มที่2เนี่ยผมก็ ฉีดในวันที่29เมษายนนะครับก็ภายในเดือนเดียวกันนะครับแต่ว่าเว้นระยะห่างจากเข็ม1มาเข็มที่2เนี่ยก็อยู่ที่3สัปดาห์นะครับหรือว่าประมาณ21วันนะครับแล้วก็ทีนี้นะครับในเรื่องของประสบการณ์การฉีดวัคซีนเนี่ย ผมเห็นข่าวว่าก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่อาจจะมีความกังวลนะครับแล้วก็กลัวในเรื่องของผลกระทบในเรื่องของผลข้างเคียงนะครับที่เกิดขึ้นกับการฉีดวัคซีนเนี่ยคือบางคนบางกลุ่มเนี่ยก็อาจจะไม่กล้าฉีดนะครับเพราะว่าอาจจะเห็นข่าว อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เคยนำเสนอว่าฉีดวัคซีนแล้วมีคน ได้รับผลข้างเคียงนะครับมีอาการอย่างโน้นอย่างนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีข่าวว่าบางคนถึงกับเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเกิดความกลัวอาจจะเกิดความกังวลขึ้นนะครับ โอเคผมก็จะมาแชร์ในส่วนของผมนะซึ่งก็คิดว่าก็น่าจะคล้ายกับคนส่วนใหญ่นะครับที่ ได้มีโอกาส รับวัคซีนหรือว่าฉีดวัคซีนนะครับผมว่าแต่ละคนเนี่ยอาการคล้ายๆกันนะครับ ก็คือ ของผมนะครับหลังจากที่ฉีดเนี่ยเข็มแรกกับเข็มที่2จริงๆลักษณะอาการเนี่ยเป็นคล้ายๆกันเลยนะครับผลข้างเคียงหลังจากที่ฉีดนะครับก็คือผมจะมีอาการปวด บริเวณกล้ามเนื้อนะครับก็คือปวดเนื้อปวดตัวนะครับจะมีอาการปวดตรง บริเวณหัวไหล่นะครับผมฉีดตรงหัวไหล่ข้างซ้ายทั้ง2ครั้งเลยนะครับทั้ง2เข็มเลย ก็มีอาการปวดตรงบริเวณที่ฉีดนะครับแล้วก็ มีอาการปวดกล้ามเนื้อนะครับบริเวณแขนขาอะไรอย่างนี้นะครับแต่แขนขาเนี่ยยังปวด ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับที่ปวดเยอะก็จะเป็นบริเวณช่วงเอวครับตรงช่วงเอวเนี่ยผมจะปวดมากกว่า ส่วนอื่นนะครับ ก็ เข็มแรกเนี่ยผมก็จะมีอาการแค่นี้นะก็คือจะมีอาการปวดกล้ามเนื้อนะครับปวดเมื่อยตามเนื้อตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นอยู่ประมาณ2วันนะครับ หลังจาก2วันแล้วเนี่ยอาการพวกนี้ก็จะหายไปนะครับ ทีนี้พอมาฉีดเข็มที่2เนี่ยเข็มที่2ก็มีอาการ เหมือนกับตอนฉีดเข็มแรกนะครับแต่ว่ามันจะมีอาการบางอย่างที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือหลังจากฉีดเข็ม2เนี่ยผมจะมีอาการเหมือนเป็นไข้เพิ่มมาด้วยนะครับคือปวดเมื่อยปวดเนื้อปวดตัวก็ยังปวดอยู่นะครับยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าก็จะมีอาการร่วม ที่เพิ่มเข้ามาก็คือเรื่องของ มีอาการ ประมาณว่าเหมือนจะเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยนะครับรู้สึกว่าเหมือนตัวรุมๆรู้สึก ปวดหัวนิดๆนะครับเราจะมีอาการแบบนั้นนะครับหลังจากฉีด เข็มที่2นะครับก็คือ คืนนั้นน่ะหลังจากฉีดก็คือคืนนั้นน่ะจะมีอาการรู้สึกว่าเหมือนตัวเองจะเป็นไข้นะครับแต่ก็ไม่ถึงกับเป็นไข้นะแต่มันมีอาการเหมือนว่าเราจะเป็นนะครับรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวรู้สึกตัวรุมๆแล้วก็มีปวดหัวนิดหน่อยนะครับซึ่ง หลังจาก เช้ามานะครับผ่านคืนนั้นไปแล้วหลังจากเช้ามาอาการนี้ก็หายไปนะครับ ส่วนอาการปวดเมื่อยเนี่ยมันก็จะเป็นอยู่ประมาณ2วันนะครับประมาณ2วันก็จะหาย 2-3 วันประมาณนี้นะครับซึ่งผมถือว่ามันเป็นอาการ ปกตินะถือว่าเป็นผลข้างเคียงปกติที่พบได้ ใน คนทั่วไปอ่ะในหลายๆคนที่เขาไปฉีดนะครับเพราะว่าผมก็ถามเพื่อนๆนะครับถามคนที่เขาไปฉีดนะครับว่ามีอาการผลข้างเคียงยังไงบ้างนะครับ ที่ฉีดกันที่อเมริกาเนี่ยนะครับก็แต่ละคนก็จะมีอาการคล้ายๆกันครับปวดเมื่อยอะไรพวกนี้ผมเห็นหลายคนก็เป็นเหมือนกันนะครับ ก็บางคนก็มีไข้ด้วยก็เหมือนกันนะครับส่วนเป็นมากเป็นน้อยก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่สภาพร่างกายของแต่ละคนนะครับ ก็จริงๆแล้ว สรุปในเรื่องของการฉีดวัคซีนผมว่ายังไงฉีดก็ดีกว่าไม่ฉีดนะครับไม่ว่าจะเป็นวัคซีนชนิดไหนก็แล้วแต่นะ คือโอเคแหละที่ประเทศไทยเนี่ยอาจ จะมีตัวเลือกไม่มากนะครับแล้วก็ตัวเลือกที่มีอยู่อาจ จะ ดีสำหรับ บางคนหรือว่าอาจจะไม่ดีสำหรับบางคนหรือเปล่านี่ผมก็ไม่ทราบนะครับ ก็แล้วแต่แต่ละคนแล้วกันเพราะว่าความรู้สึกของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่โอเคผมเข้าใจว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยก็อยากที่จะได้ วัคซีนที่มันดีที่สุดแล้วก็ประสิทธิภาพดีที่สุดนะครับที่จะเอามาฉีดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตรงนี้ผมก็เข้าใจนะครับแต่ว่า สำหรับผมนะสำหรับความคิดผมนะครับผมก็คิดว่า จริงๆแล้ววัคซีนเนี่ยที่เขาผลิต นะครับที่เขาผลิตที่เขาคิดค้นออกมาเนี่ยผมคิดว่ามันเขาผลิตเขาคิดออกมาเพื่อใช้ประโยชน์นะครับ ในทางบวกมากกว่าที่จะเป็นทางลบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่า กระบวนการในการผลิตวัคซีนนะครับกระบวนการในการที่เขาคิดค้นแล้วก็พัฒนาวัคซีนขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่า มันมีข้อดีมากกว่าข้อเสียนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่จะฉีดวัคซีนได้นะครับ ผมก็ว่ามันก็ควรจะฉีดนะครับก็เพื่อตัว คุณเองด้วยนะครับเพื่อ คนที่คุณรักด้วยเพื่อครอบครัวนะครับเพื่อคนอื่นๆด้วยนะครับเขาจะได้ไม่ต้องเสี่ยงนะครับ Covid-19 เนี่ยมันก็ระบาดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทั่วโลกเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ระบาดมีคนติดแล้วเนี่ยเป็นโอ้โหเป็นร้อยล้านคนนะครับรู้สึกว่าสถิติมันตอนนี้เท่าไหร่แล้วอ่ะ160กว่าล้านคนแล้วมั้งครับทั่วโลกนะครับ แต่ละประเทศก็โอ้โห ระบาดกันหนักหนาสาหัสนะครับที่อเมริกาเนี่ยที่ผมอยู่ก็โหเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะ <laughs> ติดเชื้อ มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในโลกนะครับแล้วก็มีคนที่เสียชีวิตมากเป็นอันดับหนึ่งด้วยนะครับ อย่างประเทศไทยเนี่ยผมยังมองว่าก็ยังโชคดีนะโอเคบางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหอเมริกาดีเหลือเกินนะครับ ผมว่าแต่ละที่มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับคือถ้าจะให้ผมพูดถึงเนี่ยก็อย่างอเมริกาเขาก็มีคนติดเชื้อเยอะนะครับของเขาเนี่ยเป็นประเทศที่มีคนติดเชื้อมากที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็ มีคนเสียชีวิตมากที่สุดในโลกด้วยนะครับก็คือถ้าดูตามสถิตินี้เนี่ยอเมริกาก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับถ้ามาเทียบกับประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเราก็ดีกว่าเยอะ นะครับเพราะว่าเรายังติดเชื้อ ยังไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับถึงจะเทียบ กับสัดส่วนประชากรแล้วก็เถอะ นะครับก็ยังไงของเราก็ยังไม่ได้ติดเยอะขนาดนั้นอยู่ดีนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ผมว่าก็ยังน้อยกว่านะแล้วก็จำนวนคนที่เสียชีวิตก็ยังน้อยกว่าเยอะนะครับ มันก็ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันแหละอเมริกาก็ อาจจะดีในลักษณะที่ว่าเขามี ศักยภาพในการที่จะ บริหารจัดการเรื่องของวัคซีนอาจจะทำได้ดีกว่าเรานะครับก็ผมว่ามันก็ไม่แปลกหรอกเขาเป็นประเทศมหาอำนาจอ่ะ สหรัฐอเมริกามันเป็นประเทศมหาอำนาจนะครับเขามีกำลัง ในหลายๆส่วนที่มันเอื้อต่อการที่เขาเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการได้ดีแบบนั้นนะครับ ก็ในส่วนของเมืองไทยก็อาจจะล่าช้าไปนิดนึงนะครับแต่ก็ ผมว่ามันยังโอเคอยู่อ่ะมันยังโอเคกว่าในหลายๆประเทศนะครับที่เขาเจอหนักยิ่งกว่าประเทศไทย นะครับก็ ผมก็อยากจะให้ทุกคนมองในแง่ดีมากกว่านะครับก็คือถ้าเรามีโอกาสที่จะได้รับวัคซีนมีโอกาสที่จะฉีดได้นะครับผมว่าตอนนี้ เขามีอะไรนะครับที่จะช่วยเราได้เราก็ ผมว่าต้องคว้าไว้ก่อนนะ ครับอันนี้ผมก็มองในมุมผมนะครับส่วนคนอื่นจะคิดเห็นเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้ผมก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับว่าการฉีดวัคซีนของผมนะครับที่อเมริกาที่ผมได้รับวัคซีนมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับตอนที่เข้าไปลงทะเบียนฉีดเข็มแรกได้นะครับในช่วงต้นเดือนเมษาช่วงวันที่8เมษาที่ได้ฉีดเข็มแรกไปเนี่ย หลังจากฉีดเข็มแรกเสร็จแล้วนะครับ ก็ประมาณช่วงกลางๆเดือนเมษาเนี่ยผมก็เริ่มติดต่อทางสถานทูตนะครับเกี่ยวกับเรื่อง แจ้งความประสงค์ที่จะเดินทางกลับประเทศไทยนะครับผมก็เข้าไปในเว็บไซต์สถานทูตแล้วก็เข้าไปลงทะเบียน นะครับที่จะเดินทางกลับนะครับแล้วก็ ซื้อตั๋วนะครับซื้อตั๋วจัดการโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะครับก็เสร็จจบครบ นะฮะแล้วก็ฉีดเข็มที่2ช่วงวันที่29นะครับเมษายนนะฮะก็ฉีดเสร็จปุ๊บ จริงๆก่อนหน้านั้นก่อนหน้าจะฉีดเข็มที่2เนี่ยผมมีบินไปเที่ยวที่นิวยอร์กก่อนนะครับก็ไปเที่ยวนิวยอร์กช่วง วันที่ 21 ถึง 24 เมษายนนะครับช่วงนั้นก็บินไปเที่ยวนิวยอร์กไป4 วันนะครับก็ไปคนเดียวก็ไปเที่ยวคนเดียวช่วงนั้นนะครับเพราะว่า จังหวะนั้นมันไม่มีใครว่างนะครับไม่มีเพื่อนที่จะไปด้วยแล้วก็ ผมก็เพิ่งจะเสร็จจากธุระส่วนตัวนะครับเพิ่งจะจัดการธุระส่วนตัวเสร็จก็มีเวลาว่างในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็ระหว่าง รอฉีดวัคซีนเข็มที่2นะครับผมก็เลยไปบินไปเที่ยวนิวยอร์กก่อนนะครับแล้วก็บินกลับมา วันที่ 24 นะครับแล้วก็ไปฉีดวัคซีนเข็มที่2วันที่ 29 เมษายนนะครับถือว่าผมโชคดีที่มีโอกาสได้ฉีดวัคซีนที่อเมริกาก่อนนะครับก่อนที่จะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยนะครับในช่วงที่ผมเข้าไปลงทะเบียนกับสถานทูตเนี่ย ตอนนั้นนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยที่เมืองไทยมันยังไม่ได้กลับมาระบาด ในรอบที่3นะครับช่วงนั้นเนี่ยมาตรการ ที่เขากำหนดนะครับในเรื่องของการเดินทางกลับเข้ามาประเทศไทยเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่ว่าใครที่ฉีดวัคซีนครบ2เข็มนะครับใครฉีดครบ2โดสแล้วเนี่ย ถ้าบินเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ก็คือจะกักตัวแค่7วันนะครับแค่7วันแต่ว่าพอมันมีเหตุการณ์ ที่Covid-19 เนี่ยเริ่มกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบที่3เนี่ยก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดตรงนั้นนะครับกลายเป็นว่าเขายกเลิกนะครับเขายกเลิก ไอ้ ข้อกำหนดกฎเกณฑ์อันเก่าเนี่ยก็คือเขาก็ยกเลิกแล้วก็กลายเป็นว่า ใครที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะครับเขา จับให้กักตัว14วันหมดเลยนะครับไม่มี7วันไม่มี10วันแล้วนะครับก็คือยูจะมาจากที่ไหนก็แล้วแต่นะครับยูจะฉีด วัคซีนแล้วหรือยังไม่ฉีดก็แล้วแต่ คือบินเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยยังไงก็ต้องกัก14วันนะครับผมก็เลย กลับมาก็เลยมาโดนกักตัว14วันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาแชร์ประสบการณ์เรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับว่ามันมีผลข้างเคียงยังไงบ้างนะครับหลังจากที่ฉีดไปแล้วนะครับเข็ม1เข็ม2อะไรอย่างเงี้ย ก็มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันในคลิปนี้นะครับ โอเคก็อยากจะบอกทุกคนว่าก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่มันแข็งแรงที่มันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับอันนี้คือผมพูดในกรณีของคนที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวนะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีโรคประจำตัวเนี่ยแน่นอนคุณจะต้องปรึกษา แพทย์ก่อนนะครับคุณจะต้องปรึกษาหมอก่อนที่เป็นหมอประจำตัวคุณนะครับโรงพยาบาลประจำที่คุณรักษาอยู่นะครับที่คุณ ไป รับยามากินอยู่นะครับในการรักษาโรคประจำตัวอะไรของคุณเนี่ยคุณอาจจะต้องปรึกษาหมอก่อนนะครับ ในการที่คุณจะไปฉีดวัคซีนนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่เป็นโรคประจำตัวอย่างผมเนี่ยนะครับผมร่างกายแข็งแรงปกติดีไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรนะครับสำหรับคนที่ ไม่มีโรคประจำตัวผมคิดว่าไม่น่าจะต้องห่วงนะครับไม่น่าเป็นห่วงนะครับคุณไปฉีดเถอะวัคซีนอะไรก็ได้นะครับที่ทาง รัฐเขาจัดให้ในแต่ละพื้นที่นะครับ ก็มันอาจจะมีผลข้างเคียงบ้างแหละในการฉีดวัคซีนน่ะก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ผมคิดว่ามัน ฉีดแล้วเนี่ยยังไงมันก็เป็นประโยชน์มากกว่าที่จะเป็นโทษ นะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่ Covid-19 มันกำลังระบาดเยอะๆนะครับผมคิดว่ามีโอกาสฉีดได้ก็ฉีดนะครับดีกว่านะครับไม่ต้องห่วงเรื่องของผลข้างเคียงนะครับผมฉีดมาแล้วของ Pfizer นะครับ2เข็มก็ ไม่เป็นอะไรนะครับก็อาจจะมี เอฟเฟกต์บ้างนิดหน่อยครับก็สบายๆนะครับโอเคก็คลิปนี้มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ คืนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมก็ได้กลับบ้านแล้วนะครับก็ กำลังคิดอยู่ว่ากลับไปแล้วจะ ทำอะไรดีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ bye bye แล้วพัทยา นะครับกลับไปเป็นเด็กนนทบุรีต่อ <laughs> พื้นที่สีแดงด้วยนะนนทบุรีเนี่ยโหเซ็งเลย ออกจาก state quarantine แล้วแหม สงสัย ก็ต้องไปติดแงกอยู่ใน จังหวัดนนท์อยู่ดีมั้ง โอเค bye bye นะครับทุกคน สวัสดีครับ